สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมหวังทองวิชิต ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสวนปอ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อนหน้าสิมาตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเนาะค่ะ ตัวดิฉันก็เคยเป็นสมาชิก กลุ่มยุวเกษตรกรเมื่อปีพ.ศ. 2518 เป็นกลุ่มยุวเกษตรกรรุ่นแรกของจังหวัดร้อยเอ็ด ครอบครัวของดิฉันเป็นเกษตรกรเนาะค่ะ ในชุมชนเป็นปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก หนี้สินพอกพูน ผู้คนก็ออกไปทำงานรับจ้างหาเงินใช้จ่ายนอกบ้าน ต่อมาสำนักงานเกษตรอำเภอปทุมรัฐจึงได้ชวนให้จัดตั้งกลุ่ม แม่บ้านเกษตรกรเมื่อปีพ.ศ. 2543 เพื่อให้เกิดความสามัคคีมีอาชีพเสริม และช่วยให้สมาชิกเราเนี่ยได้แบ่งเบาภาระหลายๆอย่าง จากนั้นทางกลุ่มของเราก็ได้ลงมือทำในด้านการเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หน้าบ้านก็ปลูกผักปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะ มีผัก ปลูกตามรั้วบ้าน แล้วก็หลังบ้านก็สวย หมู่บ้านก็สะอาดน่ามอง หลังบ้านมีสวนครัวมีการแบ่งปัน เหลือกินก็นำไปขาย ลดรายจ่ายในครัวเรือนเนาะค่ะ อีกบางส่วนเราก็ยังเก็บ ไปฝากออมไว้กับกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้าน เก็บไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นเนาะค่ะ และเรายังได้ขยายผลต่อยอดในการทอผ้า จนมีชื่อเสียงระดับโลก ใครอยากเห็นก็เชิญมาเบิ่งมาดูเนาะค่ะผ้าไชไลงดงามจริงๆ ในหมู่บ้านของเราก็มีชื่อเสียง มีคนมาเบิ่งงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนของเราเกิด รายได้มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และเรายังได้นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการออกแบบลายผ้า การผสมผสานลายเสื้อผ้า ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการขายออนไลน์ ซึ่งจะมีภาคีเครือข่าย เข้ามาสนับสนุนเช่น บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด กรมการปกครอง สำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด กรมการพัฒนาชุมชน มหาลัยม.กรุงเทพ มหาลัยเกษตรศาสตร์ อุตสาหกรรมสิ่งทอ พาณิชย์จังหวัด แรงงานจังหวัด แล้วก็วัฒนธรรมจังหวัด อบจ. แล้วก็กศน.แล้วก็อบต.เนาะค่ะได้มาสนับสนุนกลุ่มของเรา ความสามารถในการบริหารจัดการเนาะค่ะ โดยเราจะมีการแบ่ง บทบาทกันอย่างชัดเจน มีคนทำงานที่รับผิดชอบฝ่ายต่างๆ มีระบบเอกสารที่สามารถตรวจสอบได้ มีกฎระเบียบที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ที่สำคัญกลุ่มของเรายังมีแผนพัฒนากลุ่มที่มาจากการประชุมระดมปัญหา สร้างการมีส่วนร่วม และกำหนดทิศทางร่วมกัน และยังได้บรรจุไว้ในแผนของหมู่บ้าน และเชื่อมโยงไปยังแผนพัฒนาของจังหวัด เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงมาขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือน เกษตรกรจนดีขึ้นได้ และที่สำคัญครัวเรือนเกษตรกรยังมีการพัฒนา ตัวเองเรียนรู้และก็ต่อยอด สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ นำไปสู่การสร้างสุขภาวะที่ดีของครอบครัวค่ะ สำหรับความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจเนาะค่ะ กลุ่มของเราจัดตั้งมาตอนแรกก็จะมีอยู่ประมาณ30กว่าครัวเรือนเนาะค่ะของสองหมู่บ้านบ้านสวนปอหมู่6และหมู่12ซึ่งเมื่อก่อนนี่บ่ทันได้แยกหมู่บ้าน แต่ตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่85ครัวเรือน ในการบริหารจัดการ เฮ็ดให้เรานี่มีเงินทุน หมุนเวียนในชุมชนของเราณขณะนี้เรามีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ 350,000 บาท ซึ่งสมาชิกในชุมชน ก็ได้นำเงินจำนวนนี้ไปบริหารจัดการ สร้างความมั่นคงสร้างอาชีพเสริมเฮ็ดให้ชุมชนนี่สามารถนำเงินจำนวนนี้ไปแก้ปัญหาความยากจนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางมณีรัตน์ศรีตะสัง เป็นรองประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสวนปอค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของเฮากะได้เชิญชวนลูกหลานเยาวชนลุกขึ้นมารณรงค์ กำจัดขยะนะคะจากต้นทาง ซึ่งมาจากครอบครัวเฮานะคะ อันดับแรกได้ลดการใช้และรู้จักการกำจัดขยะจากต้นทางจนทำให้ขยะในหมู่บ้านของเฮานั้นลดลงจนเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็เป็นการฟื้นฟูทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนของเฮา ชุมชนของเฮามีป่าชุมชนในพื้นที่ 20 ไร่นะคะที่เสื่อมโทรมก็แห้งแล้ง ส่วนมากมันสิมีต้นยูคาลิปตัสนะคะหลายแล้วก็เฮ็ดให้พื้นที่ของเฮานั้นเป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรมนะคะแล้วก็ ชุมชนของเฮาและคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะและชุมชนจึงได้ประสานงานไปยังมูลนิธิเพื่อเยาวชนและก็ชนบทเพื่อให้เขาร่วมเครือข่ายป่าชุมชนนะคะเพื่อสร้าง จิตสำนึกให้คนในชุมชนและมีกลุ่มเยาวชนจิตอาสาคอยเฝ้าระวังร่วมกับผู้นำและก็จนเฮ็ดให้ป่าของเฮา เป็นป่าชุมชนที่มีการเปลี่ยนแปลงมีต้นไม้ที่หลากหลายขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นมาจากการปลูกไม้กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็เป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนได้หาอยู่หากินได้ประโยชน์จากการปลูกป่า แล้วก็ เป็นป่าแห่งการเรียนรู้พัฒนาต่อยอดให้ครบวงจรนะคะ เป็นที่อบรมศึกษาดูงานได้แล้วก็การช่วยเหลือชุมชนแม่บ้านเฮาเป็นจิตอาสามีจิตสำนึกรักบ้านเกิด ส่วนหนึ่งแม่บ้านของเฮาก็เป็นอสม.เฮาก็ได้ซอยดูแลเฝ้าระวังจากการระบาดของโรคโควิด-19 ที่ผ่านมาเฮามีหน้าที่หลายบทบาทหลายขึ้นได้ซอยกันยามลำบากซอยเป็นกำลังแรงใจกำลังสำคัญซอยเหลือกันในภาครัฐ ซอยกั้นกรองผู้ที่มาจาก พื้นที่เสี่ยงเฮาก็ได้ซอยหมู่บ้านของเฮานะคะดูแลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาแล้วก็เฮาก็เฮ็ดเป็นประจำแล้วก็ต่อเนื่องอันนี้เป็นความภูมิใจของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของเฮานะคะแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้สืบต่อไปแล้วก็ดูแลภายในหมู่บ้าน เบิ่งกันแลกันภายในชุมชนของเฮาตลอดไปค่ะ
ค่ะก็สิ่งที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปทุมรัฐได้ไปสนับสนุนแม่บ้านเกษตรกรบ้านสวนปอตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็คือในเรื่องของการที่เราได้รับนโยบายจากทาง ราชการนะคะในเรื่องของท่านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ท่านทรงมีพระราชดำริในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เราก็นำนโยบายนี้ไปให้แม่บ้านเกษตรกร บ้านสวนปอได้ดำเนินกิจกรรมเป็นต้นแบบตัวอย่างนะคะโดยการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อยครัวเรือนละ10 ชนิดนะคะซึ่งเป็นพืชผักที่ใช้ในการประกอบอาหารประจำวันด้วยค่ะหมู่บ้านนี้นะคะได้รับ รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2564 โดยได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี 2564 แล้วก็ได้รับโล่รางวัลสิงห์ทองอีก 4 รางวัลนะคะจำนวนทั้งสิ้น 5 รางวัลซึ่งได้เล็งเห็นว่า ทางผู้นำชุมชนและก็กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรได้ช่วยเหลือชุมชนให้เกิดการขับเคลื่อนและก็เกิดงานให้เห็นเป็นรูปธรรมถึงได้รับรางวัลเหล่านี้มาค่ะ